สวัสดีครับ พบกับบ่าวบาอีกคือเก่าครับบ่มีแนวสิถ่ายก็ถ่ายอยู่แตนาเจ้าของนี่ครับเล่นๆไป ไว้ถ้าเบิ่งเล่นๆไปนำกันครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆยามมื้อแลง มื้อนี้ก็วันที่5มกราคม2566แล้วติโอ้ บรรยากาศยามมื้อแลงมานอนไร่นอนนาครับ นั่นล่ะ ไฟไต่แมงดา หาลางเที่ยก็ได้โตสองโตพอได้ป่นได้แจ่ว กองเพียงนั่งผิงไฟ ยามมื้อเช้า มื้อนี้จักหน่อยมื้อสิจี่ข้าว ครับก็จะเบิ่งสิเป็นเมนูอิหยัง อาจสิมีจี่ข้าวโพด จะเบิ่งสิเป็นจั่งใด เฝ้าหยังเขาล่ะนี่ ว่าแต่ปูสาดนั่งปับเลยเด้พี่น้องเอ้ย ฮู้จักบานหยัง เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่น แต่งหม่องไว้คนนั่งพุ่น เจ้าของเพิ่นไปเฝ้าแล้ว
เนี่ย
พุ่นพวกน่ะนั่งนอนกายเฟียงพุ่นเด้เลยเพื่อน เพื่อน นะ กันเว้านำเนี่ย เอาเหยียบขี้ตมมาเอาคักๆ
คนเหรอนะ
เฮ็ดหยังพุทธ เมนูหยังวะ โอ้ยมืดๆนี่ก็เบิ่งไปเอาปิดซะก่อน
ผัดวุ้นเส้นใส่เห็ดเข็มทอง
ผัดวุ้นเส้นใส่เห็ดเข็มทองพี่น้อง อาหารเย็นเบาๆ
แค่นี้แหละ
บวกกับพูนธรรมชาติบ้านเฮา ฟ้ายามแลง อย่ามาซาบ่าวบาเด้อครับพร่ำพรรณนาไปซั่นล่ะ
เราตะแกรงขึ้นขาของมันให้
ถือกินแล้วกินลูกน้ำเลย
ฮะ กินไหมนี่ ใครจะเอาฝักไหน
<laughs> นั่งจ้ะ
แม่มันกินทันใดมันไม่ได้สุกแม่เอาไปเผากัน ไหนพ่อเผาเพิ่น
กินเฟียงเป็นมู
ให้มันสุกก่อนนะ
น้ำละ
มันต้องแกะเปลือกออกหน่อยนึงเนาะ
โอ้ยเผาไปรวดไฟแห้งปันนี่
สามได้ไหมลูก นี่จ้ะ ว่านกินข้าวก่อนไหมลูก หิวใช่ไหม ไปเอาจานมากับตะเกียบมาไป บ่หิว เนี่ยจะเอามาแม่ใส่หน่อยนะ จานสองจาน ตะเกียบสองอัน ตะเกียบอยู่หม่องนี้ ได้แม่เอามาเอง เราไปเอาแต่จาน
นั่งสาดถ่ากินแล้ว เบิ่งเปียงมานั่งข้างๆ เปียง
ของเด็กๆ ยังไม่เย็น ชาร์จแบตผู้ใดอยู่หลังตู้เย็นสองอันนี่
คนบ่ได้นั่ง
ของหนู
เอ้า เบาๆ สบายๆ ครับ เมนูส่ำนี้ละเด้อพี่น้อง กินผัดวุ้นเส้น จักหน่อยสิกินจี่ข้าวโพดปะนี่ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ